สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผมพบกับผมpupooจากเพจ Don't Starve Thailand อ่ะวันนี้ผมก็จะมาทำ guideline นะฮะ ตามที่ขอกันไว้นานแล้ว ก็
เฮ้พวก นายดูไม่ดีเลย นายน่าจะไปหาอะไรกินสักหน่อยนะก่อนที่มันจะมืด ไปแล้ว
เราก็ได้เล่นกันสักทีแล้วนะ โอเค ไป งานนี้เราก็ อย่างแรกเลยคือการอยู่ที่นี่ก็คือเก็บวัตถุดิบไปให้ได้มากที่สุดครับภายใน1วันนี้ ของกินต้นหญ้าเก็บให้หมดเลย ผมจะเริ่มเก็บตั้งแต่พวก สิ่งที่ผมเห็นเป็นอันดับแรกเลยเอานะ เก็บไป อ่ะเก็บไป แครอทแครอทเก็บไป
เก็บไปหิน ดอกไม้ ดอกไม้ เก็บให้หมดครับ ดอกไม้
อ่ะเปิดดูแผนที่กดแท็บเพื่อกดดูแผนที่นะครับ แล้วก็และสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ลองดูแล้วกัน อ่ะเอาวิธีพื้นฐานที่คลาสสิกที่สุดเลยนะฮะ เรียกว่าคลาสสิกมากเลยก็คือ หาบ้านหมูครับ ไม่ก็ ควายครับ ไปอยู่กับไอ้สองตัวนี้ฮะ ซึ่งผมมาวันนี้แน่นอนครับ วิธีมันเก่าไปแล้วครับ แต่ผมก็จะทำครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ไหนแล้ว <laughs> อยู่กับมันแล้วอุ่นใจครับ คราวนี้เราก็เก็บไปให้ได้มากที่สุด อ่ะ พอละ วันนี้ก็ทำพั่วกันเลยดีกว่า นะ ผมจะเอารากมันเอาไปปลูกไว้ที่แคมป์ของเรา นะ รากพวกเนี้ย นะ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะทำ กระเป๋าเดินทางด้วยเพื่อให้เก็บวัตถุดิบได้มากที่สุด วันแรกนะครับ ผมแนะนำว่าไม่ต้องไป ตั้งแคมป์กับพื้น นะ ก็คือไม่ต้องไปจุดกองไฟ ถือคบเพลิงเอาก็ได้ แล้วหาวัตถุดิบเอา มันสามารถประหยัดเวลาของคุณได้มหาศาลเลยล่ะนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ทดสอบ ทดสอบ ได้ยินนี่หว่า อ๋อ นี่ก็ใกล้จะมืดแล้ว มันช่าง น่ากลัวจุงเบยอะ เก็บไป เก็บไป อ่ะ มืดแล้ว ได้เวลา ผมจะทดสอบดูเลยว่า วินโลจะจุดไฟทันไหม นั่นไง เฮ้ย ให้กูตั้งตัวก่อนดี อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้เสียง แห่งความมืด เอ้า อะไรฟ้า ผมลืมไป ผมลืมตั้ง มิวสิกเป็น0เลยอ่ะ เอาสัก5แล้วกัน เสียงนอก 4แล้วพอละ โอเค เอ๊ะ close ไป คราวนี้ก็ลองมาฟังเสียงดูนะครับ ว่า วินโลจะจุดทัน เสียงแห่งความมืดหรือเปล่า เฮ้ย น่ากลัวจุงเบยอ่ะ ไป เราก็ทดสอบกันแค่นี้แหละ เราหาวัตถุดิบต่อเลย ใช้ค่ำคืนอันยาวนานนี้ให้เป็นประโยชน์นะฮะ เก็บต่อไป ฮึบ เอ้า เฮ้ย นี่มันอะไรวะ บัตเตอร์ น่าอร่อยแฮะ เก็บไว้ก่อนนะ โอเค เก็บให้หมด เก็บ มา ผมอยากได้ใยแมงมุมจังเลยอ่ะ ตอนนี้ มาแล้ว นี่ โอ้ ให้มันรู้ ใครแจ๋ว ใครแจ๋ว นั่น อ่ะ ผมกำลังจะครับ บักเน็ตเลย ผมจะเอาบักเน็ตไปจับผึ้งครับ ก็เพื่อเอาน้ำผึ้งไปกินที่แคมป์นะฮะ เมื่อเราปักหลักปักฐานกับ หมูได้แล้ว ก็ จับผีเสื้อไปด้วย บางคนถามทำไมต้องจับผีเสื้อไปล่ะครับ ผีเสื้อก็คือ เอาไปปลูกเป็นต้นไม้อย่างนี้ฮะ เป็นดอกไม้ น่า นี่ให้ดู มันก็จะเป็นวัฏจักรของมันครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บ ผีเสื้อก็จะเกิดออกมานาน แล้วก็ถามมาอีกว่า แล้วปักเพื่ออะไร ปักเพื่อให้ผึ้งมาเอาเกสรครับ ถ้าต้นไม้อยู่ไกลเกสรที่จะได้จากรังผึ้งก็จะช้าลงนะฮะ เราก็ไปปลูกกันจ่อๆเลย ปลูกไว้ใกล้ๆรังมันเลยนะฮะ เพื่อให้ผึ้ง รับประทานได้อย่างรวดเร็ว เดี๋ยว ก็ เก็บของกินหน่อย รู้สึกหิวจุงเบยฮะตอนนี้กินให้หมด โอเค นี่แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมก็เหลือแค่หารังผึ้ง เจอผึ้งแล้ว
เฮ้ย นาน เก็บมา4ตัวครับเพื่อทำรังผึ้ง เนี่ยก็แน่นอนครับ ผมว่า killer ไม่น่าจะมีไม่มีจริงด้วย มันยังเป็นแค่รังอ่อนๆอยู่ครับ อันนี้ก็ จับผีเสื้อ เฮ้ย อีกตัวนึงอีกตัวนึง
แล้วก็ผ่านมา2คืนแล้วครับ ผมก็ยังไม่เจอ บ้านหมู หมู่บ้านหมูเลย ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆ เพื่อเปิด แมปมันไปนะครับ ถึงไหนแล้ว เดินไป ข้อดีอีกอย่างของการเล่นวินโลนะครับ ก็คือ คุณไม่ตายตอนกลางคืนแน่นอนครับ ถึงคุณจะทิ้ง แต่ต้องยืนเฉยๆ แน่นอนครับ วินโลไม่ตายตอนกลางคืนแน่นอน ถ้าไม่มี แมงมุมหมา แมวกระต่ายมากัดนะครับ เอา ไม่ได้แดกกูหรอก ฮะ เฮ้ย อะไรดำๆ เฮ้ย เงาะ เอื้อ หาย อีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย นี่ นี่ รู้จักเปล่า หลบแบบดิจิตอล ก็ ตอนนี้ ก็วิ่งมึนเลยตอนนี้ ผมวิ่งไปตามทางหินก่อน อ้าวค้าง อ๋อ มันกำลังจะเช้าแล้วฮะ ก็เป็นค้างเป็นปกติ หรือคอมผมผิดปกติคนเดียวก็ไม่รู้นะ แต่ทุกเช้าผมเป็นอย่างนี้ตลอดเลย เนาะ นี่ก็มาอยู่ ก็เดินต่อไปเรื่อยๆฮะ อาศัยว่า ความน่าจะเป็น บ้านหมูน่าจะอยู่แถวนี้ ฮะ ตรงนี้เป็นรางหินนะ บ้านหมู บ้านหมู อยากเห็นบ้านหมูจุงเบย เอ๊ะ ได้ยินเสียงแวบๆ นั่นไง ในที่สุด นะฮะ ก็ถึงบ้านหมูแล้ว เอามีดไปแดก1ก้อน ด้วยความดีใจนะครับ อ่ะ เอาไป1ตอน เอ้ย หลบไหมวะ อ่ะ เอาไป1ตอน มาช่วยตัดไม้ก่อน ผมจะได้ทำบล็อกบีสักที บีดบล็อก กล่องผึ้งนั่นเอง บีบล็อก อ่ะ ได้แล้ว อ่ะ แล้วก็ลาไปด้วยกันแค่นี้ก็แล้วกันนะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับผม สวัสดีครับ